วางระเบิดกดยังไงอะ อ๋อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีดีวะกระโดดทำไม วางระเบิดกันแล้ว
<chuckles> เสียงมันโคตรจี๊ดเลย
สวัสดีค่ะนี่ ตอนนี้เราอยู่ ด่านอะไรเนี่ย
ด่านอะไรสักอย่าง
Choose
ด่านเมืองจีน
เราจะพาท่านไป ซอกแซกด่านที่เขาเจ้าไม่เล่นกันเขาเจ้า
อืม
เขา ทั้งหลายไม่เล่นกัน
พูดเหมือนกันเนี่ย
เอ้ย
โอ๊ย
อ้าวอีกคนละอีกคนละหนีดีกว่าโอ้ระเบิดระเบิด
ออยอย่าเพิ่งหนีไปกู้ก่อน
<laughs> ระเบิด
<laughs> ไปกู้เร็วไม่ทันแล้วออย
กู้ยังไงมันจะระเบิด
หนีไปไกลขนาดนั้นก็ตายอยู่ดี
เราต้องเอ้ยเอ้ยเราต้องอยู่นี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 ่ไม่ตายแน่นอนหลบหลังหิน
อ้าวไม่กลัวระเบิดเหรอ
ไม่มันระเบิดมันก็ระเบิดอยู่แล้วอะ
อ้าวตายเฉย
คือไงเราต้องหลบระเบิดเหรอ
ไม่คือ
เราต้องกู้ระเบิด
ถ้าเป็นตำรวจกู้ใช่ปะเป็นโจรวางถ้าวางระเบิดแล้วก็หนีมันจะไม่ระเบิดใส่ทีมของตัวเองอะเข้าใจไหม
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่เบนซ์เป็นตำรวจ กูเป็นโจรฮะ
ได้ปืนละได้ปืนละ
น้องเข้ามาแล้วเหรอน้อง
ปืนกด F1 ซื้อปืน ซื้ออ่ะซื้อ
เวลากดซื้อของอะก็กด B
อ๋อกด B ซื้อ
เอ้ย ได้ยินเสียงคนยิงกัน
โอ้ย
โอ้
เราต้องเป็นไทยมุงเอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
frame rate ตก
นี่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 แน่นี่แน่
ไม่ไหว
ใครบอกให้ใช้ปืนพกมาเล่น <laughs> เขามีตังค์แถมก็ซื้อซะเนี่ย
เออ ซื้อเกาะ basic ก็คือมีซื้อเกาะทุกครั้งแหละแล้วก็มีปืนกลเบาที่มันจะได้ฟรีอยู่ตลอดชีพอะ
เพื่อนเบนซ์ เพื่อนเบนซ์
อ้าวทำไมกดซื้อไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เพื่อนเบนซ์
มันจะมีพื้นที่สำหรับซื้ออะก็คือจุดเกิด
ไม่ใครสนใจเราเลย
อ๋อเลยจุดเกิดแล้วซื้อไม่ได้
ใช่แล้ว
อ๋อเกมนี้
ลองเล่นดูลองเล่นดู
เบนซ์
ว่า
เบนซ์สงสัยไหมว่าทำไมเขาเล่นแต่ดัตหนึ่งดัตสองถึงดัตซีโร่
ดัดหนึ่งดัดสอง ดัดหนึ่งดัดสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดัด zero กับดัดหนึ่งนี่มันมีค่าเท่ากันไหมวะ
เอ้ยเอ้ยมันยิงค่อยแล้วไม่ตามมาเลยเหรอนี่
อุ้ย
อ่ะอ่ะเอ้ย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 กระสุนหมด
กระตุกว่ะ กระตุก
กระสุนหมดอ้าวเติมไม่ได้อะ
กระสุนหมดไหนอ่ะมันหนีไปไหน
เติมได้
กดอะไรกด R R เพิ่ม
กด R กด R ยิงตูด
ไม่มันจะเพิ่มไงกด R
ยิงตูดถึงตาย
อ้าว ปืน
เราอยากจะให้คนเล่นเคาน์เตอร์เนี่ยมาบุกเบิกด่านใหม่บ้างเห็นไหมเนี่ยก็ทำด่านเป็นเหมือนประเทศจีนเลยสวยจะตายเนี่ย
ลองลอง
มีต้นซากุระด้วยเนี่ยสีแดงๆเนี่ย
มีเงินเยอะต้องซื้อฟาร์มาส
อะไรไหน
คู่กัน ฟาร์มาส
เพราะว่านี่แรงกว่าวะเนี่ย ไปเถอะ
คุณซูเปอร์แมนอ๋อ
อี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 
เอา
ยิงหัวมันยิงตูดมันดีกว่า
แต่ฟาร์มาไม่ค่อยแรงจริงนะดูจาก เกลยังแรงกว่าเลยอะ
มีคิดไหมเกมนี้
Pharmaceutical
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอ่ะ
มีอาร์คอย่างน้อยก็อาร์คกับฟาร์มา
เห็นไหมเนี่ย เขาทำด่านสวยๆเลยไม่เล่นเสือกไปเล่นด่านดัด เออแต่ว่าด่านดัด มันหนุกตรงไหนวะ
โอ๊ย อยู่ไหนกันเนี่ยทำไมมันวนเวียนอย่างนี้วะ
โอ้ โอ้ย
สงสัยเป็นเพราะ
อืม
มันวนเวียนอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวบ้านทรงญี่ปุ่นหรือบ้านทรงจีนเนี่ย
มีปีกด้วยฮะคนนี้
จีนจีน
บ้านทรงไทยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเกมนี้มันซื้อปีกด้วยเหรอ
เฮ้ยมีคนเข้าทีมเราแล้วอ่ะ
ใครอ่ะ
มีปีกด้วยฮะคนนี้